วันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายสาธิต อำลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 13 พร้อมด้วยนายเสรี ภักดี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ และผู้นำท้องถิ่น ชาวบ้านในเขตพื้นที่ ประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็น ปัญหาผลกระทบและข้อเสนอแนะ จากราษฎรผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งนี้ได้ชี้แจงข้อมูลด้านต่างๆ และแนวทางการแก้ไขปัญหา ความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบ จากการดำเนินการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำ ผลการประชุมผู้เข้าร่วมประชุมรับทราบและเห็นด้วย ในการดำเนินการก่อสร้างโครงการก่อสร้าง หลังจากนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อคืนสิ่งแวดล้อมที่ดีคืนสู่สังคม และปล่อยปลาในอ่างเก็บน้ำเพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารให้กับราษฎรในเขตพื้นที่ เป็นหนึ่งในนโยบายของรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย จังหวัดกาญจนบุรี โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะโครงการเป็นเขื่อนดิน ความจุของอ่างเก็บน้ำ 6.56 ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง 7 ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2566 ผลงานก่อสร้างปัจจุบันร้อยละ 92 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสนับสนุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และพื้นที่เพาะปลูกของราษฎร ในเขตโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองไทยพม่า บ้านห้วยน้ำขาว จำนวน 4,000 ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ 340 ครัวเรือน วันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายสัญญา สุริวัล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 นายพิรัตน์ พัฒน์พานทอง หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายธนัท ต้นประสงค์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 นายจักรพงศ์ สุราราช หัวหน้าฝ่ายติดตามและประเมินผลที่ 1 ส่วนติดตามและประเมินผล พร้อมผู้รับจ้างบริษัททิพากรจำกัด ประชุมเร่งรัดติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้าย จังหวัดนครสวรรค์ ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้าย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เขตอำเภอชุมตาบง และอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะเป็นคลองส่งน้ำดาดคอนกรีต ความยาวรวมประมาณ 114 กิโลเมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง 7 ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2566 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 48,800 ไร่ ปัจจุบันความก้าวหน้างานก่อสร้างร้อยละ 70